เอาห้ามถูกด่ากันนี่
<laughs>
อีหลีฮะแล้ว ไปคอยไม่ได้ว่าคอยคอยว่าจังไรเด้ออีหลีฮะแล้วเดินติดกันมาทางป่านป่านนั้นเจ้าที่เล่นน้ำได้บ่
โอ้เก่งเก่งเก่ง
อ้ำด้วยอ้ำก่อนพ่อบอกว่ากินให้หมดนี่ก่อน
กินให้หมดนะไม่พาไปเล่นน้ำนะ
เฮาก็บ่ต้องไปทางไหนหรอกสุไปหาซื้อแนวมาเฮ็ดกินอยู่นี่ กลับบ้านก็ อันตรายรถก็หลาย
กลับบ้านบ่ได้ดอกอันตรายเงินก็บ่หลายเงินมีค่ะบ่หลายแต่ว่าหันกลับไปแล้วมาแล้วสิกินอีหยังบาดนี้
อืม อืม
<laughs> เนาะ
เอ้า
บอกตัวว่ากลับรถโซ่หาว่าได้กลับน้ำดอกผมมีเงินว่าที
มีอยู่บ่หลายบ่พอสิได้กลับ
นี่พอได้ซื้อกิน พอได้นั่น พอสนใจเมื่อบ้านแล้วบ่เหลือ
พี่หลันว่า โอ้ย ปอชาเชิญเห็นไหมใหญ่ไอ้นั่นสิใส่แว่นขอบแดงๆไหมที่สัตว์น้ำเห่าไงวะท่าน
ยายยายตุ
เออเห็นว่าโอ้ย
อิ๋ว อิ๋ว
คอยสิไปนี่สิไปเข้าเวรวันนี้
อิ๋วคุรู้ ต้อมมึงอย่าเว้าให้แม่เว้าก็ต้อม อิ๋วอิ๋วคือรู้ว่าเขาเจ้าเล่นหลาย
นี่มันก็แดกเข้าไปเนาะมันจะกินบ่กินแล้วก็แดกเข้าไปก็หากออกมา
เออยุ่ใส่
ฮะ
นี่ครับ
คือรู้ว่าเขาเจ้าเล่นดึก
เล่นดึกตัวโอ้โหวัยรุ่นแตกลืมๆอยู่
เหรอ
ค่อยเข้าเวรอยู่ประตูสองกันเมื่อคืนนะ
ว่าหนูก็ไปตลาดอันนั่นใต้ทางด่วน
เตี้ย
เขาเจ้าเล่นยำยำแรงเขาเจ้า
ซื้อนั่นแหละ
อืม
เล่นพากันเล่นนั้น
อืมหากออกเบิดละฮะ
กินหลายจากขนมจากนมจากน้ำเนาะ
อ่า จักอีหยังเอ้ยยัดเข้าไป
ปอกกระดาษทิชชู่มาเช็ดให้มันอิ๋ว โอ้ใครยืมมาถือเสือมันปล่อยมันปล่อยมัน
พาล้างปากเลย
นู่นน้ำ
ไปอาบน้ำหมดแล้วเพราะว่าจะล้างปากละอาบน้ำ
เดี๋ยวมันกินอิ่มก่อน
เอาอีกไหม
เอาอีกไหมไม่เอาแล้ว
ไม่เอาแล้ว
พอแล้ว
<laughs> ไม่เอา
แม่นี่ไม่ดูเลยพอแล้ว
ไม่เอาแล้ว
ที่ว่าฝืนกินญาติอยากได้ไปเล่นน้ำนะกูว่าอยู่แล้ว คู่มันเนาะ
เอาไม่กวาดมากวาดหนี้เอาแน่มานั่นนี้
เออโห
อ่าไม่กวน
ไม่กวาดแข็งนะกวาด
โอ้โหพวกผู้บ่าวสาวพาลังกันเมื่อคืนนี่เต็มนึง
กินจนกินจนอ้วกอ่ะ
เจ้าแห่พระตอนที่ช่วงตอนที่หนูไปกับอีแม่หัน ไปซื้อของ
ไปไปค่ำมันได
หมดแล้ววัง
ประมาณจังโมงหรือหาโมงบ่
ประมาณหาโมง ไป เจ้ากำลังแห่พระ
เออก็แมนยูช่วงนั้นนะแต่ว่าช่วงประมาณทุ่มไปแล้วสองทุ่มนี่ไหมโอ้มีแต่วัย
โอ้ยเขาเจ้าใส่ด่างพี่น้อง พูดอะ กระดาษคล้องพูดอะ
เจ้าเล่นช่วงค่ำ
รุ่นเลย เออมีแต่วัยรุ่นเลย จนฮอตว่าตีสองเลยเขาเมื่อคืนเขาอยู่ฮะ
เหรอ
จักเบิ้ลรถแน่จักยิงปืนกันแน่แล้ววัยรุ่นเฮ้ย
อุ้ยมาแต่ย่านแท้
อืมบ่เป็นตะนั่นแล้วในเมือง
ผมเป็นแต่ไปเที่ยวค่ำคืนทัน
ไปเที่ยวดอกกลางคืนย่าน
ทำไมโอ้ผมว่าผมก็วัยรุ่นอยู่แต่ว่าผมก็เท้าอะไรผมก็ผมไปกัน
อ๋อเท่าเราที่บักละ
เท้าอะไรแต่ว่า
อ๋อ ดีตัวรู้จักว่าเจ้าของเฒ่า
หมดรุ่นแล้วเนาะ
เกิดปีเดียวก็บอกที่คิดแม่นติ
เนี่ย
เกิดพศใด
สามสิบเอ็ดครับ
เออคิดกับสามสิบเอ็ด
อยู่ฉลาด ได้ตู้คะแนนฮดล่าหมู่บ้านนี่
ไป
มองพูนไป
เรื่องน้อยโอ้
ไม่ต้องไปยกของคุยเขามาเล่นนะลูก
เดี๋ยวพ่อไปหาพี่น้องแป๊บนึงหาพี่น้อง เดี๋ยวว่ามันมันเฟืองเลย มันเฟืองน้อยโอ้ผมรู้ว่าเต็มขวดเลย ไม่ไปพ่อจะไปถามเรื่องน้ำมันเฟืองรถ
ไปด้วย
พ่อไม่ได้ไปเล่นน้ำที่ไหนคุณนาย
เอาไปน้ำนี่ล่ะ
โอ้ เอาไปยังก็ไปตะไป โบลี เจ็บดิ
พ่อเก็บเหรอ
เจ็บดิโอ้ถามได้ เอาดิ เอาดิ
ฮอดใส่แล้วออบล่างรถฮอดใส่แล้ว ใบไม้นี่ก็บ่ให้เขากวาดออกเด้ ย่านหญ้าขึ้น
โอ้ยปุ๋ยมา เอาไปปุ๋ย
หมุนเทถิ่มให้หน้าท้องปะเนี่ยหำ
นะ
เอาเป็นเทถิ่มให้จอบไปเนี่ย
แล้วคนเหมือนคนคนเมืองห่างน้ำดำเลยนะ
เดี๋ยวคอยสิได้ซื้อไว้จากอันนี้หรอก
เออ เลย
อ๋อ ออกแล้วมันออกแล้ว
ไอ้ขาว ตำรวจมันผ่าไผประเภท
หืม
ผ่าให้
พาคุ้มรถอ่ะ
เออ
พาควาย
เอาบ่
เออ
มันเป็นของไอ้ มันใหญ่ไป
บอ ออกมันเลิกออกมันแล้วเขาบอกคุ้มไว้บุข้างหลังรถมีแต่ ขี้นก
อ๋อนี่ขี่นกเต็มเลยตรงนี้พอดีเลย
อืม ฮะ ค่ะกับบังกันเพราะกันขี้นกได้อยู่ได้ละหำ ทั้งหน้าทั้งล่างได้น่ะรถอ่ะ
ขี่นกนั่นกับล่างง่ายอยู่เด้
เออ
มันแม่งมัน
แค่แรกกับพาพอไปจอดจุดอกพันเอ็ดก็ได้ ตอนนี้ เงินพันเอ็ด ไปแต่เติมค่าห้อง
เนี่ย
<laughs>
ต่อเดือนมันก็หลายอยู่เด้
เออ พญารอแล้วมาแม่มึงสมาเอามาจอด
ตอนนี้ที่เราแนะนำมาน่ะเดือนละสามร้อย
อืม
พ่อใหญ่ข้างบนน่ะแต่ว่ามันบ่มีหลังคา
เอามาจอดเป็นห้องบักม่วงนี่เขา
จอดไทย เออทางโน้นน่ะมันเดือนละสามร้อยแต่นี่เพิ่มผมว่าเอ๊ะถ้าหน้าฝนมันก็ยากเพิ่มอีกสองร้อยได้ร่มดีกว่าบ่
อืม เจ้าเฮ็ดห้องไม่พอมาเด้
เฮ็ดโฮมให้พร้อม
ห้องข่อยมันก็ห่มบักม่วงน่ะแล้ว เอาเรื่องที่จอดรถ หาหมกจอดก็บ่มีห่มพี่น้องเอ้ย เอาไปทางไหนแล้วล่ะแอม
อาบน้ำ
แอมขึ้นบ้านเตี่ย
น้ำเป็นตัวน้อยได้นะหายเลย โอ้มามันก็รอจะลูกไห้นะไม่ได้หัน
พอกับพ่อพอ
สร้างก็